ทีตัสก้าวขึ้นมาข้างหน้าครับก้าวหนึ่งทีตัสพูดเลยพูดตามครู มองมองเพื่อนๆครับมองเพื่อนๆนี่หมายเลขหนึ่งมือชี้ด้วยเออนี่หมายเลขหนึ่งครับ
นี่หมายเลขหนึ่งครับ
ผมติดดาว
ผมติดดาว
ทั้งหมด13ดวงครับ
ทั้งหมด13ดวงครับ
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง
บ่งบอกถึงความเป็นผู้นำ มีแฟนคนเดียว น่ารักครับ โอเคก้าวไปข้างหลังหนึ่งก้าวต่อไปออติสก้าวขึ้นมา ของหนูเลข9ค่ะ
ของหนูเลขเก้าค่ะ
มีหัวใจ19ดวง
มีหัวใจเก้าดวง
หนูชอบเลข9ค่ะ
หนูชอบเลขเก้า
เพราะเลข9
เพราะเลขเก้า
บ่งบอกถึงความก้าวหน้า
บ่งบอกถึงความ
เดินขึ้นมาข้างหน้าอีกครับเดินขึ้นมาข้างหน้า เดินขึ้นมาเร็วๆเดินเดินเร็วๆเดินไปหาบอตตันเดินไปหาบอตตัน ออติสเดินไปหาบอตตันเออ เออแล้วก็มองมองบอตตันมอง ของผมเลข8ครับบอตตันพูดของผมเลข8ครับ
ของผมเลขแปด
เอาให้เพื่อนดู ให้เพื่อนดูเลข8นี่ โอเคประมาณนี้